ก็ใช้คลิปนี้ขออนุโมทนาบุญแล้วก็ขอบคุณผู้ที่ บริจาคลูกชิ้นไว้นะนะเป็นพี่ชายที่มาจากกรุงเทพนะเป็นรุ่นพี่ที่เคยบวชโครงการสามเณรฤดูร้อนที่จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็กลับมาเยี่ยมที่วัดเรา นะครับที่วัดเหล่าอาภรณ์จังหวัดยโสธร ก็ตอนนี้น้องๆก็กินลูกชิ้นนั้นนะครับใส่กับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะอันนี้เป็นกลุ่มเด็กที่มาขอนอนวัดแล้วก็อยู่วัดทั้งวันนะบางคนก็จะเตรียมบวชนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่วัดกลุ่มที่จะบวชจริงๆ จากหมู่บ้านต่างๆเขายังไม่มานะครับแต่วัดเราไม่ได้รับบวชเณรฤดูร้อนนะครับเรารับแค่ฝึกเด็กให้แล้วก็จะส่งไปอยู่ที่ค่ายที่เขาจัดบวชเณรนะครับส่วนของเราก็อยู่แบบธรรมดาแบบนี้นะครับอยู่ทั้งวันนะครับทำกิจวัตรเอากิจวัตรกิจกรรม ของวัดนี่แหละเป็นตัวฝึก